ເຈົ້າເຄີຍສົງໄສຫຼືບໍ່ คนเฮาทุกคนเป็นหยังต้องมีความสลาดที่แตกต่างกัน แล้วสิ่งใดจะเป็นตัววัดแทกว่าเจ้าเป็นคนสลาด หรือไผจะสลาดกว่าไผ คนที่มีความสลาดหลายจนขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะ เขาใช้อันใดเป็นตัววัดแทกถึงมาตรฐานของสติปัญญาหรือ ไอ คิว ล่ะ เพราะส่วนหลายแล้ว เมื่อเฮานึกถึงคนเก่งหรือสลาด เฮาก็จะนึกถึงการวัดแทกจากผลการเรียนของคะแนนหรือถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ต้องได้รับรางวัลโนเบล นักกีฬาโอลิมปิกจะต้องได้รับเหรียญคำจากการแข่งขัน เพื่อเป็นสิ่งพิสูจน์ถึงความเป็นคนเก่งแม่นหรือบ่ แต่ที่จริงแล้ว การได้รับรางวัลบ่สามารถวัดแทกได้ครอบคลุมถึงความสามารถด้านอื่น เพราะมนุษย์เฮามีความหลากหลายทางศักยภาพด้านมันสมอง และยังสามารถเพิ่มวิวัฒนาการได้อย่างหลวงหลาย Harvard Garden นักจิตวิทยามหาวิทยาลัย Harvard เจ้าของทฤษฎีปัญญาได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์มีความอัจฉริยะอย่างน้อยเก้าด้าน แต่ละคนมีความอัจฉริยะที่โดดเด่นและแตกต่างกันไป ตามพันธุกรรมและสภาพแวดล้อมที่ถูกเลี้ยงดูมา ดังนั้นเราจะมาทำความเข้าใจกับอัจฉริยะทั้งเก้านี้ ว่าเจ้าจะมีความอัจฉริยะด้านใดแด่ ไปเบิ่งนำกันเลย หนึ่ง ความสลาดด้านภาษา ความสามารถเข้าใจความหมายและการใช้ภาษาในการเว้า การเขียน เรียนรู้และสื่อสารได้ดี เช่นนักเว้า นักเขียน นักกฎหมาย เป็นต้น บรรดาคนเหล่านี้จะมีทักษะการเว้าและการใช้สำนวนได้ดีกว่าบุคคลอื่น เมื่อเราฟังแล้วจะมีความรู้สึกว่าเป็นตาเชื่อถือและถูกต้องกับความเป็นจริง พวกเขาจะสามารถโน้มน้าวคนให้เชื่อในสิ่งที่เขาเจ้าเว้าได้ สอง ความสลาดทางด้านตรรกะ ความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ เรื่องเหตุและผล คิดและวิเคราะห์ ในด้านวิทยาศาสตร์ เช่นนักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ เป็นต้น กลุ่มคนเหล่านี้จะมีสมองในการคิดไล่คำนวณได้ดีกว่าบุคคลอื่น บ่ว่าจะปัญหายากส่ำใด แต่เขาเจ้าก็สามารถเฮ็ดให้เราจนต้องอุทานออกมาว่า เฮ็ดได้แนวใดวะ กันเลยทีเดียว สาม ความสลาดด้านดนตรี ความสามารถในการสร้างสรรค์ดนตรี เข้าใจจังหวะ สามารถคิดและแต่งเนื้อร้องทำนองขึ้นมาอย่างเสนาะหู ให้มีการเกาะก่ายคล้องจองกันเป็นวรรคเป็นตอน เป็นการเล่าเรื่องราวผ่านเสียงเพลงหรือเสียงดนตรี ให้เราสามารถเข้าใจได้ในสิ่งที่เขาเจ้าต้องการจะสื่อสาร ซึ่งในบางครั้งเรากลับคิดคำเหล่านั้นบ่ได้ซะด้วยซ้ำ สี่ ความสลาดด้านมิติ ความสามารถในการสร้างภาพในจินตนาการ การสร้างภาพสมมุติขึ้นมาในหัวของเขาเจ้า แล้วจึงถ่ายทอดออกมาสร้างสรรค์เป็นผลงานในรูปแบบต่างๆ เช่นนักจิตรกร ดีไซเนอร์ และสถาปนิก เป็นต้น ห้า ความสลาดทางด้านการเคลื่อนไหวร่างกาย ความสามารถในการใช้ร่างกายอย่างสร้างสรรค์ ด้วยท่วงท่าลีลาที่อ่อนช้อยงดงาม เฮ็ดให้ผู้รับชมต้องหลงใหลในมนต์สะกด ที่เบิ่งแล้วมีความอิ่มเอมใจ ใช้ภาษากายสีหน้าท่าทางในการสื่อสารได้ดี เช่นนักกายกรรม นักแสดง นักกีฬา เป็นต้น หก ความสลาดในการเป็นผู้นำ ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่น สามารถใช้แรงจูงใจผู้อื่น เพียงแต่เอ่ยปากเว้า ก็เฮ็ดให้ผู้อื่นยอมทำตามโดยบ่ต้องใช้อำนาจบังคับ เฮ็ดให้ผู้คนมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในคำเว้าชนิดที่ว่า บอกให้ไปตายก็ไปได้ คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักการเมือง นักโฆษณา นักขาย และอื่นๆ เจ็ด ความสลาดภายในตน ความสามารถในการเข้าอกเข้าใจความรู้สึกภายในของคนอื่น เช่นนักเขียน นักจิตแพทย์ ในบรรดาคนเหล่านี้ สามารถให้คำแนะนำ คำปรึกษาแก่ผู้ที่มีความอุกอั่งในใจ หรือมีปัญหาในใจ ให้สามารถคลายความทุกข์โศกได้ โดยวิธีการถามเพื่อให้ผู้ที่กำลังมีปัญหาได้ระบายความรู้สึกอยู่ภายในออกมา จนเกิดความสบายใจขึ้นในที่สุด แปด ความสลาดด้านธรรมชาติ ความสามารถในการเรียนรู้ธรรมชาติ พืช สัตว์ และสิ่งแวดล้อมทางด้านธรรมชาติ มักสำรวจซอกหาสิ่งแปลกใหม่อยู่เสมอ ถึงว่าหนทางจะทุรกันดารภูผาป่าดงเพียงใดก็ตาม ก็บ่เคยท้อถอยเพียงแต่ให้ได้ศึกษาและค้นพบสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติก็พอ เก้า ความสลาดในการคิดใคร่ครวญตึกตอง มักคิด มักสงสัย ใฝ่รู้ตั้งคำถามกับตนเองตลอดเวลา เพื่อศึกษาทดลองสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะแม่นนักคิด นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ จะมักสังเกตและสงสัยสภาพแวดล้อมที่อยู่อ้อมข้าง แล้วตั้งคำถามขึ้นในหัวว่า เป็นหยังมันจึงเป็นแนวนั้น เป็นหยังมันจึงเป็นแนวนี้ แล้วจึงซอกหาวิธีการทดลองเพื่อให้ได้คำตอบในที่สุด ສະຫຼຸບໄດ້ວ່າ ສະຕິປັນຍາຂອງມະນຸດມີຄວາມສຳຄັນເທົ່າທຽມກັນ ຂຶ້ນຢູ່ກັບວ່າໃຜຈະໂດດເດັ່ນໃນດ້ານໃດ ແລ້ວມາປະສົມປະສານກັນສະແດງອອກມາໃນລັກສະນະສະເພາະຕົວຂອງແຕ່ລະຄົນ ຫຼືອາດຈະເອີ້ນໄດ້ວ່າເປັນພອນສະຫວັນໃນແບບຂອງຕົນເອງ ເຊື່ອວ່າຕ້ອງມີຢູ່ໃນຕົວເຈົ້າບໍ່ດ້ານໃດກໍດ້ານໜຶ່ງ ຮີບຫາມັນໃຫ້ພົບ ແລ້ວພັດທະນາຕໍ່ໄປໃຫ້ເຖິງທີ່ສຸດ.